สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ วันนี้จะมาเปลี่ยน SSD นะคะ ของเครื่อง HP Laptop นะคะ ตัวนี้คุณลูกค้าแจ้งว่าเครื่อง Boot Windows ไม่ขึ้น โอเค อันนี้จะเป็น SSD ตัวเดิมของลูกค้านะคะ เป็น 500 กิกเนาะ อันนี้ก็คือลูกค้านะคะ แจ้งว่ามันบูตไม่ขึ้น แล้วก็ใช้งาน Windows นะคะ ผ่านไปสักพักหนึ่งก็ตัดดับเองนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว SSD ตัวใหม่ที่เราเอามาเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่กลับเข้าไปนะคะ สำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้ก็ เปลี่ยน SSD ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจงานซ่อมเปลี่ยนอะไรก็แจ้งเข้ามาได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลย อันนี้ก็เปลี่ยนไม่ยากนะคะ เรา ประกบใส่ตรงพอร์ตได้เลย ส่วนมากแล้วเขาก็จะมี ติดมานะคะ ตัวนี้ก็เครื่อง รุ่นนี้ ก็จะใส่ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะคะ ตอนประกบก็ต้องระวังนิดนึง เราเล็งให้ตรงช่องนะคะ โอเค โอเค อันนี้ก็เล็งให้ตรงช่อง แล้วก็ขันน็อตกลับเหมือนเดิมนะคะ โอ เค อันนี้ก็ เรียบร้อยนะคะสำหรับงานประกอบ รวดเร็วมากนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวต้องรีบลงเรือด้วย ตัวนี้ลูก ท่านบอกว่ามีทำความสะอาดไป แล้วนะคะ บางส่วนเนาะ ระหว่างที่ เราเปลี่ยน นี่ก็เดี๋ยว เราขันกลับนะคะ นี่จะเป็นของบานพับ ต้องขันให้ถูกด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเปิดเครื่อง test ดูก่อนนะคะ นี่ก็ขันนะคะบ้านพับละ ประมาณนี้ ขันใต้คีย์บอร์ดเอาเรื่อง อันนี้คุณลูกค้ามีแจ้งปุ่มแตกด้วยนะ เดี๋ยวต้องหาปุ่มมาใส่ให้ <laughs> เดี๋ยวลองดูว่ามีของไหม อ่ะ โอเค นี่ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค อันนี้เขาเราไม่มี ฮาร์ดดิสก์ โนะ โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องลง Windows นะคะ โอเค ก็ขึ้นภาพแล้ว เดี๋ยวช่างบัวจะต้องไปลง Windows นะคะ อันนี้ต้อง เดี๋ยวเราต้องลง Windows ใหม่ โอเค เพราะตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่า laptop ในยุคนี้เขาก็จะเป็นตัว เขาจะมี Windows มาให้อยู่แล้วนะคะ นี่เราก็คือ license นะคะ ก็จะเป็น license แท้ติดเครื่องเลย โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับงานเปลี่ยนตัว SSD นะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจงานซ่อมแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ทางร้าน Smile IT Service ได้นะคะ อันนี้ก็เป็น ประเมินแล้วนะคะ SSD เสีย ก็สำหรับวันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่เสร็จแล้ว